อิ่มบุญอิ่มใจดาราสาวแบ่งปันในวันเกิด ปีนี้ถึงโสดแต่ไม่เหงา ผ่านพ้นวันเกิดวัย สามสิบเจ็ด ปีไปหมาดหมาดสำหรับโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยเยอรมัน แม้วันเกิดปีนี้จะไร้เงาหวานใจข้างกายเหมือนทุกปี แต่ก็ไม่มีเหงาเพราะมีเพื่อนๆ มีครอบครัวอยู่เคียงข้างกายไม่ห่างและวันเกิดปีนี้โบเบญจวรรณก็ได้นำข้าวกล่องน้ำดื่มน้ำผลไม้ขนม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปแจกจ่ายให้กับคนไร้บ้านใน กทม.พร้อมแคปชั่นระบุว่าแบ่งปันในวันเกิดขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมบุญนะจ๊ะ love love ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่คอมเมนต์อวยพรและร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมาย